ครั้ง เพราะว่าช่วงไหนไปทำงานคือเราอะ เอ่อ วันเรียกว่าวันทำคลิปชุ่ยๆเลย คือมีอะไรอยู่ในมือก็ทำเป็นคลิปออกมาก่อน แต่วันไหนที่วันหยุด วันจะตั้งใจดูเลยว่าระบบกำลังดันอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะสำคัญมากๆ วันขอทราบหน่อยใครแชร์ไปแล้วบ้าง ชวนเพื่อนๆเข้ามาเปิด เปิดโลกทัศน์กับทุกคน อยากให้เพื่อนมาเปิดใจค่ะว่าการทำช่อง YouTube มันต้องมี มันต้องมีความรู้จริงๆค่ะ ไม่มีความรู้ทำแบบฟลุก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 อยู่ยากนะคะ อยู่ยากค่ะทุกคน เมื่อวานแอดก็ทักมาหาวัน ในขณะที่แอดทักมาตอนนั้นวันกำลังนั่งรถกลับบ้านค่ะ เลิกงานพอดีสักประมาณ สี่ห้า ทุ่มประเทศไทยนะคะ ทีนี้นะคะ วันก็ตามแอดไปค่ะว่าคำค้นหามันหายไปจริงเหรอ ทุกคนที่เคยดูคลิปคำค้นหาหรือหาคำค้นหาหรือหาคำดันของช่อง ตอนนี้คลิปเก่าของวันใช้ไม่ได้แล้วนะคะทุกคน หน้าตาของ วาย ที YouTube Analytics มันเปลี่ยนไปหมดแล้วค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ มันเปลี่ยนไปหมดแล้ว คลิปเก่าที่วันเคยสอนให้ทำคลิปปัง ทำคลิปดัง ทำคลิปปัง ทำยังไงปัง ถ้าใครจะไปดูคำค้นหาแบบเดิมไม่ได้แล้ว เมื่อเช้าวันตื่นมา วันเจออันนี้ค่ะ อยู่ในหลังบ้านของวันนะคะ เอ่อ ขอเลื่อนกล้องนิดนึงค่ะ วันเจอข่าวสารของช่อง YouTube เมื่อวานพอวันคุยกับแอดเสรีเกษตรอีสาน วันก็ไปหาค่ะว่า อ้าวตายแล้ว วันเป็นคนหนึ่งนะคะ ถ้าไม่มีคำค้นหายอดนิยมเป็นไกด์ เป็น เป็นแผนที่ให้เราเดินในการทำช่อง YouTube วันจะงงมากเลยค่ะ แล้ววันจะไปไม่ถูกค่ะทุกคน เพราะว่าช่องวัน ช่องมาดามบ้านนาสวีเดน มันไม่ได้ช่อง มันไม่ได้ช่อง มันไม่ได้เป็นช่องที่ดัง ดังเพราะฟุก แต่มันดังเพราะคอนเทนต์ค่ะทุกคน วันต้องดูคำค้นหายอดนิยมค่ะ ขอบคุณมากตรี ไม่สมัครสมาชิกจ่าย เอ่อ แชร์ด้วยก็ยังดีนะจ๊ะ ถือว่ามีประโยชน์บ้างนะจ๊ะตรี นะคะ ทีนี้วันก็เลย เอ่อ เห็นแท็บอันนี้ขึ้นมานะคะ สวัสดีค่ะพี่ปังกลับมาแล้วเหรอ แท็บที่บอกว่าเนื้อหาใหม่ใน Analytics YouTube อ่ะ เหมือนจะรู้ใจ เพราะเมื่อวานวันนั่งหาคำนี้เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ทุกคนคะ พฤติกรรมที่เราทำ วันเห็นข้อความของป้าสุเด้งขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ พฤติกรรมที่เราทำนะคะ จำนะคะ จำนะคะ นักเรียน <laughs> สั่งให้จำ เดี๋ยวนะวันขออนุญาตไปหาหน้ากระดาษเปล่าๆมาเขียนให้ทุกคนดูหน่อย สีอะไรดูแล้วสบายใจบ้าง สีแดงดูแล้วสบายใจไหมคะ ดูได้ไหม พอจะดูได้ไหม ถ้าวันเอาสีแดงเป็นแบ็กกราวด์แบบนี้นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอผลิตสื่อสดๆร้อนๆ ทุกคน <laughs> หน้าจอไปไหน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอกลับหน้าจอก่อน ทุกคน อ่า เมื่อมาเรียนกับวันนะคะ สิ่งที่ทุกคนต้องมีก็คือ เรียก ช่วยเรียกชื่อศัพท์ต่างๆของการทำช่อง YouTube ให้ถูกทีเถอะ ครูไหว้แหละ กราบงามๆเก้าคนที่อยู่ตอนนี้ ใครยังไม่กดไลค์กดแชร์ ช่วยจัดด้วยค่ะ ใครใจดีก็สมัครสมาชิกได้นะคะ บางคนน่ะเห็นวันพูดว่าสมัครสมาชิกสิอะไรแบบเนี้ยจะรำคาญมากเลย วันแนะนำให้ลองกดเข้าไปดูนะคะ ช่องสมัครสมาชิก ทุกคนจะรู้สึกสบายใจกับการจ่ายค่าสมาชิกช่องติวเข้มมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถูกถูก ถูกกว่าช่องกากๆที่เขามานั่งเมาท์มอยไร้สาระอีกบอกจริงๆ สวัสดีค่ะเท้าปลาไหลนะคะ อาหารอีสานเป็นไงบ้างเท้าปลาไหล พอจะได้ขึ้นมาหรือยัง ทีนี้นะคะ ใครไม่ลำบากจนเกินไป สมัครสมาชิกจ้า ทุกคนจ้า วันขอขอบคุณเท้าปลาไหลชาแนล แล้ววันก็ขอนินทาซึ่งหน้านิดนึงนะคะ เท้าปลาไหลเนี่ยเขาเข้ามารู้จักดูคลิปวันวันแรกก็สมัครสมาชิกเลยค่ะ วันขออนุญาตถามว่าทำไมใจง่ายจัง แต่วันเดานะคะว่าเท้าปลาไหลอ่ะเขาเสียค่าโง่ในเรื่องของการทำช่อง YouTube มาเยอะมากๆ เสียค่าโง่อะไรบ้าง อันนี้นินทาซึ่งหน้าขออนุญาตเด้อ เท้าปลาไหลเด้อ